เรื่องอภิญญาสมาบัติ ทิพย์แห่งจิต ตอนความเป็นมา ความเป็นไป เรื่องเล่าของนายยวงพึ่งกุศล เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเป็นองค์เดียวกับหลวงพ่อดู่ ประมาณเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ข้าพเจ้านายยวงพึ่งกุศล ปัจจุบันบวชเป็นพระภิกษุวัดสแก ป่วยเป็นโรคท้องเดินอย่างกระทันหัน ได้ไปอยู่โรงพยาบาลปัญจมาธิราชอุทิศ หมอจัดให้อยู่ในห้องพิเศษ มีเตียงคู่และห้องน้ำ แต่ละวันแต่ละคืน ข้าพเจ้าต้องเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายแบบยิบย่อย คือถ่ายมากแล้วก็ค่อยๆถ่ายน้อยลง แต่ต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย ไม่มีกากถ่ายไปนั่งเบาสักนิดก็ยังดี ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ต้องไปเข้าห้องน้ำอีก เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไปจนกว่าจะถึงเวลาเช้ามืด ตีสองถึงตีสี่ ก็จะอ่อนเพลียหมดกำลังหลับไปเอง พอเช้ามืดใกล้สว่าง จะต้องลุกขึ้นทำสมาธิบนเตียง ซึ่งมีครูถมยาทำสมาธิอีกเตียงหนึ่ง ทุกวันทุกคืนเป็นอย่างนี้ประมาณสิบวัน ในคืนวันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็เข้าๆออกๆห้องน้ำ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ปวดท้องเหลือเกินจะลุกขึ้นเดินก็ตัวขดตัวงอ มือประคองท้องอยู่เรื่อยไป งีบหลับไปได้หน่อย ก็ตื่นขึ้นมา ต่างคนต่างทำสมาธิกันไป คืนนั้นข้าพเจ้าหลับตาเห็นแสงสว่างอย่างมาก เป็นลำยาวไกลออกไปข้างหน้า อย่างประมาณหาที่สุดมิได้ แสงสว่างนั้นยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้น จนมองเห็นต้นไม้ใบไผ่ ใบไม้สีเขียวชอุ่มไกลลิบสุดลูกในตา จากนั้น ข้าพเจ้าได้เห็นแสงสว่าง เป็นรัศมีของดวงอาทิตย์อ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆลอยตัวขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย จนเห็นว่าดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากริมเขาชายต้นไม้ เป็นสีเหลืองเข้ม ค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้น จากน้อยมาหามาก จนใกล้จะถึงครึ่งวงกลมของดวงอาทิตย์ ตอนนั้นจิตของข้าพเจ้าได้เห็นองค์หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าดีใจมาก รู้สึกว่าตัวของข้าพเจ้าสั่นด้วยความดีใจ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งเต็มดวง ดวงอาทิตย์สว่างเจิดจ้า เย็นหูเย็นตา เย็นจิตเย็นใจ ขนพองสยองเกล้าจนถึงศีรษะ ตอนนั้นหลวงพ่อทวดหายไป เปลี่ยนเป็นหลวงน้าดู่พรหมปัญโญ นั่งอยู่ตรงที่หลวงพ่อทวดนั่ง ดวงอาทิตย์ยังลอยขึ้น ใกล้จะถึงตรงศีรษะข้าพเจ้า หลวงน้าดู่หายไป กลายเป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่ตามเดิม บนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลดต่ำมาทีละน้อย ทีละน้อย จนกระทั่งใกล้จะถึงตรงหน้าข้าพเจ้า หลวงพ่อทวดหายไป กลายเป็นหลวงน้าดู่ ท่านลงจากดวงอาทิตย์ แล้วเดินมาหยุดข้างหลังข้าพเจ้า ก้มลงเล็กน้อย พร้อมกับยื่นมือขวามาจับพุงของข้าพเจ้า แล้วกระชากดึงพุงอย่างแรง จนตัวไหวไปทั้งตัวสามครั้ง แล้วท่านบอกว่า หาย ข้าพเจ้าก็คิดในใจว่า ท่านดึงสามครั้งแค่นี้ จะหายหรือ เลยลองขยับกายไปทางขวาจะปวดไหม เอ๊ะ ไม่ปวด ลองขยับมาทางซ้ายบ้าง ก็ไม่ปวดอีก คราวนี้ลองอีกแรงๆ ก็ไม่เป็นอะไร ด้วยความดีใจ ก็บอกคุณถมยาว่า เลิกเถอะ ฉันหายแล้ว หลวงปู่ทวดมาช่วย หลวงน้าดูรักษาโดยการจับพุงฉันขึ้นดึงสามที ก็เลยหายพอดี คุณถมยาเปิดไฟ แล้วให้ข้าพเจ้าลุกขึ้นเดินภาวนา กลับไปกลับมา จากหน้าเตียงถึงประตูสามครั้ง ก็ไม่เป็นไรแน่ หายดีเป็นปกติ รูปหลวงน้าดูที่ท่านดึงอยู่ก็หายไป รูปหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็หายไป เอ๊ะ นี่จะเป็นองค์ไหนกันแน่ที่ทำให้เราหาย ใจหนึ่งคิดว่าหลวงน้าดู่ดึงพุงทำให้เราหาย อีกใจหนึ่งก็คิดว่า หลวงพ่อทวดเหยียบดวงอาทิตย์มารับหลวงน้าดู่เพื่อรักษาเรา มันสับสนคิดไม่ออก หายแล้วกลับไปวัดจะต้องถามหลวงน้าดู่ให้ได้ เมื่อครบกำหนด สิบหก วันตามที่หมอสั่ง ก็กลับบ้านแล้วมาที่วัดทันที ไม่มีดอกไม้ธูปเทียน มีแต่ใจมากราบนมัสการ พร้อมกับทองคำเปลวอย่างดี ข้าพเจ้าได้ถามหลวงน้าดูว่า การที่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดขึ้นมานั่งบนดวงอาทิตย์ครั้งแรก แล้วต่อมาเป็นหลวงน้าดู่พรหมปัญโญ พอจะถึงพื้นกลายเป็นหลวงพ่อทวด พอลอยต่ำลงมาถึงพื้น ก็กลายเป็นหลวงน้าดู่ลงมา ช่วยดึงพุงผมสามครั้งจนหาย หมายความว่าอย่างไร เดี๋ยวเป็นหลวงพ่อทวด เดี๋ยวเป็นหลวงน้า หลวงน้าตอบว่า แล้วแกว่าอย่างไร ข้าพเจ้า เห็นกลับไปกลับมา ก็คงเป็นหลวงพ่อทวดองค์เดียวกัน หลวงน้าพูดว่า ก็อย่างแกว่านั่นแหละ ข้าพเจ้าพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะสิ หลวงน้าก็ว่า ก็หลวงพ่อปู่ทวด คือพระศรีอริยเมตไตร ท่านกลับชาติมาเกิดเพื่อสร้างบารมี รู้แล้วอย่าพูดไป เพราะคนที่เขาไม่เชื่อ เขาจะพากันตกนรก เราจะพลอยบาปไปด้วย ทองคำที่ปิดเท้าหลวงน้าดูนั้น ข้าพเจ้าติดถวายแก่พระศรีอริยเมตไตร ที่เท้าของหลวงน้าดู่พรหมปัญโญ สาเหตุที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผย เนื่องจากก่อนที่จะทำการพระราชทานเพลิงศพบิดาของผู้เขียน ผู้เขียนได้มีโอกาสคุยกับน้ายวง ผู้เขียนได้ถามว่า น้าคิดว่า หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์หรือเป็นหน่อพุทธภูมิ น้ายวงจึงตอบว่า อาจารย์คิดว่าหลวงน้าเป็นอะไร ผู้เขียนตอบว่า ท่านเป็นหน่อพุทธภูมิ เพราะท่านเคยบอกครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่นำพระนาคปรก ซึ่งหลวงปู่บุตรดาฝากถวายมาให้ และมีอีกหลายอย่าง ครั้งจากนั่งสมาธิมีคนเห็นหลวงพ่อกับหลวงพ่อทวดสลับกันไปสลับกันมา ซึ่งแสดงว่าท่านต้องเป็นองค์เดียวกัน น้ายวงจึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะเขียนเรื่องราวที่ผมสัมผัสมากับหลวงน้า ซึ่งหลวงน้าสั่งให้ปิดไว้เป็นความลับ เป็นเวลานานหลายสิบปีแล้ว คงจะถึงเวลาที่จะเปิดได้แล้ว ผู้เขียนจึงได้นำบทความนี้มาลง ซึ่งเป็นการเขียนจากผู้ที่มีประสบการณ์จากตัวเอง และผู้เขียนเองมีความรู้สึกอยากสรุปเรื่องของหลวงพ่อ เพราะแม้แต่เกศาหรือฟันของท่าน ก็กลายเป็นพระธาตุ พระเครื่องเกิดเป็นพระธรรมธาตุ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธวิสัย คือผู้ที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ย่อมมีบุญญาธิการเกินกว่าปุถุชนอย่างเรา ไม่ควรที่จะวิจารณ์ ดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าเป็นจินไตย หรือแม้แต่องค์หลวงพ่อเอง ท่านเคยกล่าวว่า เรื่องของข้าบางทีก็เกินพระไตรปิฎก ต้องรู้เอง ปฏิบัติเอง พูดมากไม่ดี เดี๋ยวคนจะลงนรก กาโลคสติ ภูตานิ สัพพาเนวะ สหัตตนา กาลเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลาย พร้อมกันไปกับตัวมันเอง พุทธพจน์